ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนต้องดิ้นรนอดทนกัดฟันสู้เพราะถ้าไม่สู้เราก็จะแพ้นะ <laughs> จะบอกให้
นิสัยดี
เป็นที่ต้องการของสังคม
เจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน นิสัยดี
เป็นที่ต้องการของตลาด
จงอย่าคิดว่าโลกนี้มีเราคนเดียวที่ตกทุกข์ได้ยากยามนี้ทุกคนล้วนตกอยู่ในภาวะคล้ายๆกันกับภาวะผันแปรของเศรษฐกิจให้คิดว่าเรายังมีเพื่อนมีพี่มีน้องมีพ่อมีแม่มีคนร่วมโลกอยู่กับเรามากมายปรึกษาหารือพูดคุยหาทางเดินต่อไปหกกรกฎาคมนี้อาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาผู้เขียนมหายันแจกทานใหญ่ด้วยข้าวสารอาหารแห้งไม่ต่ำกว่า สามพัน ถุง
อาจารย์เป็นศูนย์รวมกำลังใจของคนจำนวนไม่น้อย
พี่น้องที่อยู่ฐานรากเป็นกำลังใจให้ทุกคนกราฟชีวิตของมนุษย์ขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
เอาเหมือนผมสิ
ทุกคน
อ๋อ
ไม่มีใครเหมือนใคร
อ๋อครับ
มีขึ้นมีลงแต่ช่วงโควิดเนี่ยหลายคนตกต่ำมีคนคิดสองแบบหนึ่งคิดดีอดทนยังไงกราฟก็ต้องขึ้นวันหนึ่งชีวิตต้องดีอดทนสู้แต่คนอีกแบบคิดไม่ดีไปปล้นไปขโมยทำเรื่องไม่ดีสุดท้ายก็ไปติดคุกติดตาราง
หนักเข้าไปใหญ่
เขาเรียกว่าคิดไม่ดีเพราะฉะนั้นคนคิดดีกับคนคิดไม่ดีต่างกันนี่คือต้องอดทนสู้ในในในยามนี้
นิสัยดี
เป็นที่รักของทุกคน
สรุปได้ดีๆอย่างนี้อย่างนี้ว่าโลกนี้ไม่มีทางตันมีแต่ก้าวต่อรอเติบโตต่อไปและต่อไปครับ
สรุปพวกเรานิสัยดีไหมคะ
ดี
ดีดี
ดี
จริงอ่ะ
สู้เข้าไปหัวใจสู้สู้ทุกคนทุกผู้ก็ต้องสู้กันไปเกิดเป็นคนเราต้องทนได้ลำบากอย่างไรก็ต้องสู้ชีวิต ชาวนาชาวสวนชาวไร่ชาวประมงนั้นไซเอ้าใครลิขิต ชีวิตจะดีจะรู้ ทุกคนทุกผู้ก็ต้องสู้ชีวิต ข่าวดีๆกับพี่คำรณคาถาหรือน้ำมนต์ก็มิอาจสู้กำลังใจในตัวเรากำลังใจมีชีวิตมีกำลังใจไม่สิ้นชีวิตไม่สูญนะ <laughs> จะบอกให้
เกิดเป็นคนเราต้องทนได้ลำบากอย่างไรก็ต้องสู้ชีวิต ชาวนาชาวสวนชาวไร่ชาวประมงนั้นไซ